พระครูพิสุทธิ์สีลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดวังวารี จัดพิธีอธิษฐานจิตหล่อพระปางสมาธิราชาธิบดีนาคราชนาคปรกเก้าเศียร และมุทิตาสักการะ ในวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปี ณ วัดวังวารี ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดวังวารี ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระครูพิสุทธิ์สีลาจารย์ หรือพระอาจารย์สมคิด เจ้าอาวาสวัดวังวารี พร้อมคณะสงฆ์ คณะกรรมการวัดวังวารี จัดพิธีหล่อพระปางสมาธิราชาธิบดีนาคราชนาคปรกเก้าเศียร และมุทิตาสักการะ ในวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปี โดยมีบริษัทโบต้าพีเป็นเจ้าภาพสนับสนุนสร้างองค์พระปางสมาธิราชาธิบดีนาคราชนาคปรกเก้าเศียร พร้อมด้วยนายวสันต์และนางสมปองเสมามิ่ง บริษัทวสันต์ภูวิล่า เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการจัดพิธีสร้างองค์พระ ซึ่งในองค์พระพระครูพิสุทธิ์สีลาจารย์ หรือพระอาจารย์สมคิด เจ้าอาวาสวัดวังวารี ได้บรรจุพระพุทธชยันตีจากพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร เพื่อเสริมสิริมงคลไว้อีกด้วยค่ะ ในพิธีหล่อองค์พระปางสมาธิราชาธิบดีนาคราชนาคปรกเก้าเศียร ซึ่งมีพระครูพิสุทธิ์สีลาจารย์ หรือพระอาจารย์สมคิด เจ้าอาวาสวัดวังวารี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายวสันต์และนางสมปองเสมามิ่ง บริษัทวสันต์ภูวิลล่า เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีพราหมณ์ณัฐพลอินประเสริฐ ทำพิธีบูชาฤกษ์และอ่านเทวองค์การบวงสรวงในพิธีหล่อองค์พระปางสมาธิราชาธิบดีนาคราชนาคปรกเก้าเศียร ซึ่งมีข้าราชการนักการเมืองผู้นำชุมชน พ่อค้าประชาชนต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีหล่อองค์พระปรางสมาธิราชาธิบดีนาคราชนาคปรกเก้าเศียรอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นค่ะ จากนั้นในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ ทางวัดวังวารี จัดให้มีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก สิบสาม กัน โดยมีพระครูพิสุทธิ์สีลาจารย์ หรือพระอาจารย์สมคิด เจ้าอาวาสวัดวังวารี พระมาโนชฉันทสโร จากวัดใหม่หนองโน พระอธิการสมจิตมุทิโตจากวัดหนองปล่อง และพระมหาสมชายเปมสีโล จากวัดนิคมสามัคคีธรรม เทศนาสี่ธรรมาสน์อย่างสนุกสนาน พร้อมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องพระเวสสันดรให้กับญาติโยมที่เข้ารับฟัง ทั้งอิ่มบุญ อิ่มความรู้ และอิ่มท้องจากโรงทานผู้ใจบุญอีกด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ